สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมา สอนสร้างเป็น แผนที่ประเทศไทยนะ จะเป็นประมาณนี้เลย <coughs> โอเค อย่างแรกเอา มาสอนสร้างกัน คืออย่างแรกต้องเอา บล็อกอะไรก็ได้ มา โอเคมาสร้างกันเลย ตอนแรกก็ต้องวางบล็อกหนึ่งบล็อก แล้วก็3บล็อกแบบนี้นะ <coughs> แล้วก็1 2ข้างบนแบบนี้ นี่เลย แล้วก็3แล้วก็3บล็อกแบบนี้ นี่ มันก็อาจจะงงๆหน่อย แล้วก็2บล็อก3วางนี้ให้เต็มเป็น2บล็อกแบบนี้แล้วก็3แล้วก็ขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่ง อีกบล็อก เป็น3คูณ3แบบนี้เลย ก็เติม2ขึ้นไป แล้วก็4บล็อก อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็2บล็อก แล้วก็3บล็อกขึ้นไปเลย แล้วก็1บล็อกแบบนี้เป็นเฉียงๆแบบนี้นะ ก็วางขึ้นไป1 2 3 4บล็อกนะเป็น4บล็อก แล้วก็ขึ้นไป1 2 1 2เป็น4คูณ4เอ้ย2คูณ2แล้วก็วางบล็อกไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 9บล็อกนะ แล้วก็1 2อุ้ย นับไป1บล็อกเข้าไปนะแล้วก็1 2 3ลงมาอีก1 2 3แล้วก็ต่อมา1 2โอเค ก็ ยาวมาอีก1เฉียงแบบนี้เลยแล้วเข้าไป โอเคให้มันเต็มเลยนะ ต่อไปก็วาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19น่าจะ19บล็อกนะทุกคนอุ้ย เดี๋ยวลองวัดดูก่อนว่าถูกไหม โอเคทุกคนมันก็จะเป็น19บล็อกนะ อันข้างบนสุดเนี่ย มันก็อีกชั้นหนึ่ง1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19แล้วก็ เป็น20บล็อกนะเลยมา1บล็อกแบบนี้แล้วก็เข้าไปเลย นี่ จะเป็น20บล็อกนะ โอเค นี่ แล้วก็เข้ามา1บล็อก เป็น2ชั้นแบบนี้นะ โอเค ก็เป็น19บล็อก2ชั้นนั่นแหละทุกคน แล้วก็เข้ามา1บล็อก แล้วก็เฉียงขึ้นมา2บล็อก แล้วก็1บล็อก กลายเป็น1 2 1แล้วก็2 1 2 1 2 1 2 1 2โอเค แล้วก็1แล้วก็เข้ามาแบบนี้ แล้วก็ขึ้น2แล้วก็เข้ามาแบบนี้ แบบ โอเค จะเป็นแบบนี้นะทุกคนให้ดู โอเค โอเค มาต่อ ลงมา1บล็อก แล้วก็1 2แล้วก็1 2ลงมาเหมือนกัน แล้วก็1 2 3แล้วก็1แบบนี้ นี่1 2 1 2 1 2 3แล้วก็1แล้วก็ขึ้นมา1แบบนี้ แล้วก็1แล้วก็2 1แล้วก็1ข้างบน แล้วก็1ลงมา แล้วก็1บล็อกลงมาเหมือนกัน แล้วก็1 2 3 4แบบนี้เลยนะ ต่อไปแล้วก็ใส่เข้าไปให้หมดเลย เอาบล็อกใส่เข้าไปในที่วางแบบนี้นะทุกคน โอเคทุกคน แผนที่ประเทศไทยก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ถ้าเกิดสอนเร็วไปหน่อยก็กลับไปดูได้นะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบายทุกคน